สวัสดีครับ
จะทำน้ำพริกปลากระป๋องค่ะ
พบกับ แม่มะลิครัวบ้านๆนะครับ วันนี้แม่จะ ทำน้ำพริกปลากระป๋องนะครับ ก่อนอื่นแม่ก็เอา
พริก
พวกพริก
หอมแด
มะเขือ
ง
มะเขือเทศ หอมแดง
แล้วก็กระเทียม
ตะไคร้กระเทียม
ตะไคร้ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดมาคั่วก่อนนะครับ
หน่อยนึง
มาคั่วก่อน
คั่วไปเรื่อยๆก่อน
คั่วไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
เพราะมันต้องใช้นานเพื่อให้มันหอม
อืม แต่มันก็หอมอยู่นะ เนาะ ว่าใส่เนยหรือใส่อะไร
ไม่ใส่เนย มันเป็นกระทะเล็กร่อน
อืม
ทอดไข่ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้นะ
ครับ ไม่ใส่น้ำมันมันก็ไม่อร่อย หลังจากที่แม่คั่วมาแล้วนะครับ ดูสีสันหน้าตา ไหนว่ายกขึ้นมาเลย นี่ แม่คั่วมาแล้ว แม่ก็จะมาโขลกนะครับ โขลก อย่าเพิ่งใส่มะเขือนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกใส่ตาใช่ไหมอ้วน
ต้องใส่ทีหลัง
เออใส่ทีหลัง เอาเรียกเอาพวก พริกพวกกระเทียมก่อน ที่มันตำง่ายๆ ที่มันไม่มีน้ำเนาะ ถ้าเราใส่มะเขือเทศลงไป เดี๋ยวมัน มันตำยากเนาะ มันมีน้ำ
มันลื่น
เดี๋ยวมันจะแตกใส่ตาครับ เราตำไป เลือกเอาก่อน ถ้าย่างไฟก็ได้นะว่าเนาะ
ได้ได้หมดเลย
มันน่าจะแต่ อันนี้มันเรา อยู่
ไม่ได้อยู่
อยู่หออยู่อะไรอยู่แฟลตมันก็เลยทำยากนิดนึง
บ้าน เคล็ดลับคนอื่นเขาใส่เกลือใช่ไหมแต่ว่าใส่ชูรส
อืม คนอื่นเขาใส่เกลือนะครับ แต่แม่จะใส่ชูรส แม่ก็โขลกไป ชีวิตนี้ขาดชูรสไม่ได้ ชูรสชูรัก ถ้าขาดชูรสก็เหมือนขาดอะไรนะครับ
ชีวิตก็ไม่มีรสชาติเลย
ใช่
นะ
ใช่ครับ หน้าตามันจะออกมายังไงนะครับ
ตำไปเรื่อยๆก่อน
เดี๋ยวแม่จะโขลกไปเรื่อยๆก่อน
เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึง ปิด
อ่า ยังปิดผ่อนเสียงลง พอแล้ว
ตำลงอีกมันจะดัง
พอแล้ว พอแล้ว
ใส่มะขามเปียกอะ
เดี๋ยวแม่ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ
แล้วก็โขลกให้มันละเอียดก่อน
โขลก มันจะเพิ่มความเปรี้ยวเนาะ
ถ้าไม่โขลกมันจะไม่เข้ากัน
มะขามไม่อ้วนไม่แช่น้ำไหม
ไม่
เหรอ
คุณไม่ชอบใส่แช่น้ำ
อ๋อ
มันตำให้มันเข้ากันเลย
อืม ตำให้มันเข้ากันเลยดูแม่ตำ
ใส่มะเขือเทศไป
ใส่มะเขือเทศลงไปครับโขลก ระวังตาดีๆนะครับ มะเขือเทศ นี่ปลากระป๋องครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับเนี่ย เนี่ยอ่านเอาแล้วกัน
ช้างมาปลูก
ยี่ห้อนี่ นะครับมะเขือเทศ
เริ่มเฮียอะไร
แม่จะตักเอาแต่
แต่เนื้อปลา
เนื้อปลา ถ้าใส่น้ำด้วยมันจะเป็นน้ำเนาะ
อืม
ก็เลย ตักเอาแต่เนื้อปลานะครับ เอาแต่ปลาซาดีน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามไปเรื่อยๆครับ ให้มันแตกเนื้อปลาแตก
อืม คนเมียเบิดเป็นหยัง ในอัน ในมันพัง อืมเขาเอิ้น
ทำไม
คนแบบร้าย
เซเว่นเหรอ
ใคร อยู่ไหน
เอาแถวมันเศร้า
พวกจีนเนี่ยนี่
อืมคนไทย
ไม่มีหรอก
นี่มีคนไทย
เขาไปหาซื้อกับข้าวเลยอ๋อ วันนี้มันไม่มีอะไรขาย
เอาเอาช้อนให้แม่หน่อยน้องบอย
เขาเข้าเซเว่นกัน เพราะวันนี้วันจันทร์ไง คนก็กลับบ้านกัน นี่ครับ สีสันหน้าตา ว่าใส่น้ำปลาร้าด้วยเหรอ
ใส่หน่อยนึง ช้อนหนึ่ง
ค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องใส่ปลาร้าด้วยนะครับ สุดยอดอลังการนะครับ
ก็ใส่เหมือนน้ำพริกปลาป่นน้ำพริกอันนี้ก็ใส่น้ำปลาร้า
เหรอ น้ำลายแตกครับ ตุ้ยกับข้าวใหญ่ๆ คำใหญ่ๆนะครับ น่าจะแซ่บ
ใส่น้ำปลาไป
ใส่น้ำปลา
ครึ่งช้อน
เมื่อกี้อ้วนใส่ชูรสไปแล้วนะ
ละ
เอาใส่อีกนิดนึง
ลืม
ลืม หรือแกล้งลืมไม่รู้ครับ โอ้โห
น่ากินนะคุณจะบอก
ใบมะกรูด อ๋ออ้วนตำแล้วเหรอ ป้านึกว่าจะซอย
โขลกทุกอย่างละเอียดทุกอย่าง
ละเอียดทุกอย่าง
เหมือนน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลา
แม่รู้ว่าอะไร
สุกแล้ว ดึงออกมาเลย
ถอดปลั๊กก่อน
ถอดปลั๊ก
ชิม เป็นไง
ขาดนัวไปหน่อย
ขาดนัวเป็นนิดนึงแม่บอก
ฮะ
ขาดนัวเป็นนิดนึง กล้องทำไมไม่ชัดวะ มัวมัวไงไม่รู้
จ้ะ หอมมาก เหมือนน้ำพริก อร่อยอะปะ
แซ่บแซ่บ
กับข้าวร้อนๆ
กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ น้ำพริกปลากระป๋อง นี่แม่เตรียมผักไว้ ก็มี แตง มะเขือเทศนะครับ
มันว่า มันก็เหมือนน้ำพริกปลาทูปลาอะไรอ่ะ แต่มันน่ากินกว่า ตอนเมื่อก่อนอยู่โรงงานทำขายเลย
อือหือ น้ำพริกปลากระป๋องนะครับ
กินกับไข่ต้มไข่เจียวก็ได้
กินกับมะเขือเทศ
เดี๋ยวจะชิมให้ดู
แม่ชิมให้ดูดิ
ชิมกับผักนะ
อืม กินกับมะเขือเนี่ย
เขืออ่อน
อืม ตุ้ยเลย
มันไม่เผ็ด
อืม ไงรสชาติ
หอมกระเทียมหอมพริก
หอมเครื่องแกงที่คั่วเนาะ
อืม คล้ายๆปลาย่างแต่มันหอมกว่า
อืม อืม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับนี่นะครับ น้ำพริกปลากระป๋องนะครับลองไปทำกินดูนะครับ เราทำง่ายๆสไตล์แม่มะลินะครับขอบคุณครับที่ติดตามฝากกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ